สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ห้า กรกฎาคมนะ ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ แปด ตัวรองก็คือ ห้า ห้า กับ สาม ก็ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สามตัวก็ แปด สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด หก แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม แปด แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม แปด ห้า ห้า แปด เด้อ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า เนาะ จับคู่มันก็ง่ายหน่อยไม่ต้องเปลืองเงินเยอะเนาะ บางทีมันก็เข้าตรงๆเลยเด้อ ศูนย์ แปด อย่างนี้ สาม ห้า อย่างนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ อย่าลืมเอาเลขสี่ตัวจากลาวเฉพาะกิจลาวสามัคคีมา จับหมุนซื้อด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ